ทุกคนอันนี้ก็เป็น reaction แรกนะคะ ที่แบบสาววอนได้เห็นประเทศไทยนะทุกคนดูเหมือนแบบจะตื่นตาตื่นใจมากนะคะทุกคน
ทุกคน นี่คือครั้งแรกที่สาววอนได้มาเห็นถนนของเมืองไทยเนาะ
คืออูบอกได้เลยว่าถ้าอูได้ไปเห็นแบบ
ที่เห็นกับตาตัวเองและถ่ายคลิปของตัวเองเนาะโอ้โฮ
ด้วยตาของตัวเองเหมือนกับสาววอนนะคะอูก็คงจะ
สุดยอด
ไม่ต่าง
โอ้ นี่เนาะ เป็นบุญตาของสาววอนอีหลีเลย ว้าว
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็จะพาทุกคนไปดูสาววอนค่ะ ก็คือการไปครั้งแรกในอ่าการไปประเทศไทยครั้งแรกของสาววอนนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นความฝันนะคะ แล้วก็ความฝันของสาวลาวนะคะ หลายๆคน แล้วก็บ่าวลาวหลายๆคนเลย ในการที่แบบไปอ่าทำคลิปไปเยี่ยมยามประเทศไทยก็คือไปอ่าสัมผัสประเทศไทยนะคะ ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากอ่าดูคลิปเต็มของสาววอนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องสาววอนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทุกคนอันนี้ก็เป็น reaction แรกนะคะ ที่แบบสาววอนได้เห็นประเทศไทยนะทุกคนดูเหมือนแบบจะตื่นตาตื่นใจมากนะคะทุกคน
ทุกคน นี่คือครั้งแรกที่สาววอนได้มาเห็นถนนของเมืองไทยเนาะ
คืออูบอกได้เลยว่าถ้าอูได้ไปเห็นแบบ
ที่เห็นกับตาตัวเองและถ่ายคลิปของตัวเองเนาะโอ้โฮ
ด้วยตาของตัวเองเหมือนกับสาววอนนะคะอูก็คงจะ
สุดยอดนี่เนาะรถไฟกำลังมาเลยเนาะ
ไม่ต่างกับสาวอนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ เพราะว่า
Thailand
แบบได้เห็นดูสิทุกคนแบบโอ
ว้าว ในที่สุดเนาะสาววอนก็ได้มาถ่ายคลิปในเมืองไทยสักทีทุกคนสุดยอดเลยแบบบ่แม่นเรื่องธรรมดาเลยที่สาววอนจะ
้ หนทางอะไรที่แบบแปลกใหม่นะคะทุกคน
เอ่อ ได้มาเที่ยวเมืองไทยนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยทุกคนเนาะ ที่สาววอนมาก็เพราะว่าสาววอนชื่นชอบเมืองไทยเนาะทุกคน และ เอฟ ซี ของสาววอนก็เป็นคนไทยซะส่วนใหญ่เนาะทุกคน และ เอฟ ซี ก็ เอ่อ อยากให้สาววอนมาเฮ็ดคลิปมาเที่ยวเบิ่งเนาะ สำหรับไผที่ว่าอยากแนะนำสาววอนในการท่องเที่ยวหรือในการเฮ็ดคลิปเนาะ ก็สามารถแนะนำสาววอนได้เด้อ โดยการคอมเมนต์ก็ได้เนาะทุกคน สำหรับสาววอนเนาะก็ถือว่าตื่นเต้นแรงเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่สาววอนมาเที่ยวเมืองไทยทุกคน แล้วก็มาถ่ายคลิปในเมืองไทยนั่นเองเนาะ ที่สาววอนทึ่งก็คือถนนหนทางแล้วก็ตึกสูงๆสวยๆงามๆแบบนี้เนาะทุกคน ไปสาววอนจะ อ่า ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศเนาะที่ อ่า เมืองไทยเนาะจะเป็นแนวใดเนาะ ไป ไปชมพร้อมๆกันเลย
ทุกคนถน ทุกคนถนนนี่คือแบบโห ทุกคนถนนนี้คือแบบโห สวยมากนะคะ แล้วก็ คือมันจะเป็นแบบว่าเลนแบบใครมันเลยนะคะ ก็คือจะไม่แบบว่า สวนกันนะคะ เขาก็จะมีที่กั้นนะคะทุกคน แล้วก็ อ่าสำหรับเลนที่แบบขึ้นนะคะ ก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็สำหรับเลนที่แบบลงก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ดีนะคะ ก็คือสำหรับการแบบใช้ หนทางก็ก็คือจะลดแบบว่าการเกิดอุบัติเหตุได้น้อยลงนะคะ โอ้ทุกคน
ว้าว ทุกคนเบิ่งแม่ตึก สูงใหญ่งามขนาดเนาะ โอ้โห ถนน ป๊าด ทั้งขึ้นทั้งลงทุกคนเอ้ย
โอ้ ทุกคน
ป๊า
คือดูคลิปของสาววอนแล้วก็คือตื่นตาตื่นใจ
ดอยู่ทั้งชั้นเทิงชั้นล่างทุกคน ชั้นบนชั้นล่างเนาะว้าวพู้นน่ะ
แบบไปพร้อมๆกับสาววอนจริงๆนะทุกคน
ป๊าด ถนนเมืองไทยโอ้โห
แบบโอ้
สุดยอดอีหลี เกินบรรยายทุกคนเบิ่งตามภาพเลย โอ้ นี่แหละเนาะ คือแบบสาววอนก็บ่เคยเห็นเนาะ บ้านเราบ่เคยมี เราก็เลยทึ่งเนาะ เราก็เลยตื่นเต้น เราก็เลยแบบ เออ อลังการอีหลี เราเห็นแล้วก็แบบ สุดยอดเนาะ ป๊าด ทุกคนเบิ่งแหม รถก็หลายหลายพู้นน่ะ โอ้โห ปานเส้นข้าวปุ้นเลย เนาะ ว้าว นี่แหละเนาะ สาววอนเพิ่งเคยมาเห็นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้โห นะ ป๊าด เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ทุกคน
ทุกคนก็คือ
เบิ่งแหน่ทุกคน
ดูคลิปไปแล้วก็
แม่นอิหยังนี่นะเนาะ
ฟังเสียงธรรมชาติไปนะทุกคน ไก่นี่ก็คือแบบ
ป๊า ดเสาก็ใหญ่ขนาดว้าวรถไฟอยู่ทางด้านหน้าทุกคนโอ้โห
อูไม่รู้เหมือนกันนะคะตอนที่แบบอูไม่ทำคลิปอะ ก็คือตอนเช้าๆอะ มันไม่ขันนะทุกคน
ทั้งรถมนรถไฟ ทั้งถนน ทั้งอิหยังป๊า
คือแบบมาขันตอนที่แบบอูทำคลิปแล้วก็
ด บ่ธรรมดาอีหลีเนาะ รางรถไฟ
ขันไปด้วยอะทุกคน
ว้าว ตึกสวยงาม ตึกใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้ นี่เนาะ เป็นบุญตาของสาววอน อีหลีเลย
สุดยอด โอ
ครั้งแรก้ที่มาเห็นกับตาทุกคน
คือ สิ่งที่แบบอึ้งมากๆนะคือ
โอ้โห
ทุกคนก็คือทางรถอะ
เสาแต่ละเสา
เส้นทางรถของประเทศไทยนะคะทุกคน มีทั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะทุกคนคือแบบ
ไม่ธรรมดา
โอ้
โอ้โห ทุกคน ดูสิ ดูสิ โอ้ ฝนตกก็บ่โดนฝนเลย แบบมีร่มไปตลอดทางเลย แดดออกก็บ่แดด บ่ร้อนทุกคน โอ้โห ถนนกาญจนาภิเษก บางปะอิน พระรามสอง ถูกไหม อ่านถูกไหม อ๋อ <laughs> โอ
ก็สักค้รั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก็แบบอยากไปสัมผัสนะคะบรรยากาศอยากไปสัมผัสประเทศไทยนะคะด้วยแบบตัวของเราเองนะคะดูแบบคงจะตื่น
ถนนเมืองไทย บ่มีฝุ่นเออบ่มีฝุ่นเลย
ตาตื่นใจตื่นเต้นน่าดูนะคะเหมือนแบบสาวรได้ไปสัมผัสครั้งแรกนะคะคือแบบเราดูคลิปสาวรไปก็คือแบบตื่นเต้นกับสาวรไปด้วยอะทุกคนแล้วก็ดีใจกับสาวรไปด้วยนะคะที่แบบสาวรได้แบบอ่า ได้ทำแบบสิ่งที่แบบอะไรเขาเรียกว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้สำเร็จนะคะก็คือ
สุดยอด
อ่าก็คือแบบมีคนลาวนะคะไม่ว่าจะเป็นบ่าวลาวสาวลาวหลายๆคนก็คืออยากไปสัมผัสประเทศไทยอยากไปเที่ยวประเทศไทยอยากไปดูแบบว่ามุมสวยๆในประเทศไทยนะคะแต่ก็บางคนนะคะก็คือไม่สามารถไม่มีโอกาสได้ไปนะคะก็คือ
เมืองไทย โอ้ทางหน้าทุกคนเบิ่งทางหน้าอันนั้นทางด่วนบ่
อันนี้เราได้เห็นแบบสาวรได้ทำแบบ
เป็น เป็นทางด่วน
สิ่งที่ตัวเองอยากทำก็คือได้ไปในประเทศไทยนะคะก็ไปชมประเทศไทยไปดูความสวยงามของประเทศไทยนะคะไปดูความพัฒนาของประเทศไทยก็คือแบบ
อ๋อ ทางยูเทิร์น โอ้โฮ
ดีใจกับสาวรมากๆค่ะทุกคน
ว้าว
โอ้โฮทุกคนคือเส้นทางรถเขานี่คือแบบอืม
ไทยแลนด์ โอ้ สวย โอ้
โอ้ทุกคนคือมันสวยแบบมันอลังการมากแล้วก็แบบทุกคนดูสิมีแบบหลายเส้นทางมากๆอะทุกคนแบบ
ว้าว
ซ้อนกันไปๆมาๆอะทุกคน
สุดยอด
โอ้โฮ เจ๋งมากเลย โหทุกคนก็จบคลิปไปนะคะ แล้วก็คือแบบเราได้ดูแบบ reaction นะคะ การที่แบบได้ไปสัมผัสประเทศไทยของสาวรนะคะ ด้วยแบบตัวของสาวรเองนะคะ ดูแบบสาวรน่าจะแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็คือเราอะที่เป็นคนดูด้วยอะก็คือเราก็ตื่นเต้นไปกับสาวรเลยนะคะ ในการไปสัมผัสประเทศไทยในครั้งแรกของสาวรนะคะ ทุกคนโหแบบอูก็แบบดีใจนะคะ แล้วก็ชื่นชมสาวรมากๆนะคะ ทุกคนที่แบบสาวรอะคือได้ทำแบบ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ ก็คือได้ไปสัมผัสประเทศไทย ได้ไปเที่ยวเที่ยวประเทศไทย ได้ไปแบบว่าพบกับบ่าวโบ้นะคะ ก็คือทุกคนแบบดูแบบจะสนุกน่าดูเลยนะคะ ทุกคนก็คือได้ไปแบบเปิดตานะคะ ได้เห็นแบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ได้เห็นนะคะ ก็อูก็คิดว่าอนาคตนะคะอูก็จะสามารถทำแบบที่สาวรทำนั่นก็คือได้ไปประเทศสัมผัสประเทศไทยนะคะ ด้วยตัวของอูเองนะคะ สักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมทุกคนนะคะที่จะแบบกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากติดต่อหาสาวอูนะคะ ส่วนตัวก็สามารถทักไลน์ในนี้ได้เลยค่ะ ก็ชื่อไลน์แล้วก็สามารถสแกนไลน์ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่แบบดูคลิปโอมาจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ของทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ